สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแกงเปอะกันนะคะ วัตถุดิบก็มีหน่อไม้ค่ะ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นี่อร่อยมากเลยนะคะ จะเป็นกรุบๆ อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ต้ม แล้วก็ ฟักทอง ฟักทองนี่ซื้อจากชาวบ้านนะคะ มันมากๆเลยค่ะ แล้วก็บวบนะคะ ตัวนี้ลืมไม่ได้ค่ะ เพิ่มความหอมก็คือชะอมกับ แมงลัก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่น้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางนี่คั้นเอง ใบย่านางก็เอามาจาก หน้าบ้านนะคะ คั้นเองสบายใจค่ะ ว่าสะอาดและปลอดภัย ตอนนี้เรารอให้ น้ำเดือดก่อนนะคะ ระหว่างที่รอก็เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ พริกแกงที่ใส่นี้ไม่ได้ใส่อะไรมากเลยนะคะ ก็คือใส่เฉพาะหอมแดงตำใส่กับพริกแดงจินดา ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามสบายเลยนะคะ ปลาร้าอันนี้3ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่เห็ดลงไปต้มก่อน เพราะเห็ดยังไม่สุก แต่หน่อไม้นี่ต้มสุกแล้วค่ะ ถ้าหน่อไม้ ยังต้มไม่สุกเขาจะมีรสเฝื่อน ดังนั้นเราจึงต้องต้มก่อนนะคะ เห็ดนี้เราก็ต้มให้สุกก่อน ต้มพร้อมกับให้น้ำเดือดเลย เห็ดสุกไวค่ะ เห็ดอันนี้มั่นใจได้ เพราะรู้จักอยู่เห็ดเดียว <laughs> เห็ดละโงกก็ไม่กล้าทาน <laughs> อันนี้รับประกันได้ค่ะ ว่าไม่เบื่อ เห็ดตะไคร้อร่อยค่ะ เขาจะออกกรุบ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 นะคะ เรารอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่ง น้ำเริ่มเดือดแล้วเราใส่หน่อไม้เข้าไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเดือดพุ่งๆนะคะ เพราะว่าอาหารประเภทนี้ไม่คาว ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ จริงๆแล้ว ใบย่านางจะต้องข้นกว่านี้ เนื่องจากคนคั้นไม่อยู่ <laughs> คั้นเองค่ะ <laughs> คั้นเองก็เอาเลย เอาตามกำลังเลย ถ้าคนคั้นอยู่เขาจะคั้นจนเหนียวเป็นยางยืดเลยนะคะ คนคั้นก็คือรูมเมทของเราเอง <laughs> เพื่อนร่วมห้อง วันนี้ไม่อยู่ค่ะ นี่น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆจะใส่น้ำน้อยกว่านี้เพราะว่าในเห็ดมีน้ำอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า พ่อบ้านเขาชอบซดน้ำ เขาบอกว่าคล่องคอดี ก็เลยต้องใส่น้ำตามประสงค์ของเขา ไม่งั้นโดนบ่นค่ะ โอเค เดี๋ยวพอเดือดแล้วเราก็จะใส่ฟักทองแล้วก็บวบนะคะ รอเขาเดือดแป๊บหนึ่งค่อยใส่พริกลงไป ค่อยใส่พริกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พริกลงเลยค่ะ น้ำปลาร้า เดือดแล้วค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ใครชอบปลาร้าก็ใส่เพิ่มไปอีกได้เลย ปรุงรสตามชอบ เสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อยากให้กลิ่นทะลุจอไปอร่อยมากๆเลยค่ะ อาหารพื้นบ้านเรา อร่อยดีมีประโยชน์ ไม่ต้องกลัวเรื่องจะได้ไม่ได้รับโปรตีนนะคะ โปรตีนจากเห็ดนะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ